สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันนะครับถึง สถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับจีนนี่จะรวมไต้หวันนะแบบใช้กำลังหรือไม่นะครับ วันนี้มาดูกันนะครับ คือจีนเนี่ยจะใช้กำลังรวมไต้หวันเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจีนหรือไม่นะเป็นคำถามที่ทั่วโลกสนใจ วันนี้นะครับจะมาวิเคราะห์กันนะถึงฉากทัศน์ความเป็นไปได้ว่าจีนเนี่ยจะใช้ยุทธศาสตร์ยึดไต้หวันรวมแผ่นดินมาตุภูมิของจีนเนี่ยอย่างไร หากได้ติดตามข่าวมาตลอดนะครับจีนจะสลับขาหลอกนะเรื่องการรวมไต้หวันบางทีก็บอกนะจะรวมแบบสันติรอได้บางทีก็บอกจะใช้กำลังรวมถ้าหากมีความจำเป็นแปลว่าทำได้ทั้งสองแบบขึ้นกับเงื่อนไขหรือเปล่านะ ก็มามองดูนะครับย้อนอดีตประเด็นฮ่องกงในช่วงนะครับนะเขาเรียกว่าถูกปั่น มีการประท้วงนะครับจีนใช้กำลังเข้ายึดควบคุมฮ่องกงหรือไม่คำตอบก็คือไม่ แต่จีนนะครับใช้ความอดทนรอจนสถานการณ์สุกงอมนะครับแปลว่า จีนอาจจะใช้กำลังก็ได้นะกับฮ่องกงแต่ไม่ใช้จนถึงที่สุดนะครับจนกว่าจะมีความจำเป็นจริงๆ ดังนั้นนะครับจีนจะรวมไต้หวันแบบสันติหรือแบบใช้กำลัง มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะครับ มองย้อนกลับไปที่ฮ่องกงนะครับเงื่อนไขอะไรที่จีนจะใช้กำลังกับฮ่องกงมีเหตุผลเงื่อนไขเดียวเท่านั้นนะครับคือ ถ้าจีนจะสูญเสียอธิปไตยของฮ่องกงเนี่ย นะจีนจะใช้กำลังนะครับนอกนั้นการประท้วงจลาจลวุ่นวายนะสำหรับเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งอย่างฮ่องกงเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับแผ่นดินใหญ่ของจีนการใช้กำลังเนี่ยไม่เกิน1วันจีนก็สามารถจะปราบปรามฮ่องกงได้สิ้นซากเช่นเดียวกันนะครับไต้หวันต่อให้มีอาวุธมีกองกำลังป้องกันตนเองขนาดไหนนะครับจีนสามารถใช้กำลังผนวกไต้หวันเนี่ยได้เบ็ดเสร็จ อย่างช้าสุดนะครับในมุมมองผมนะครับนะไม่เกิน1เดือน จีนสามารถควบคุมได้เบ็ดเสร็จแต่จีนจะไม่ทำเช่นนั้นนะครับเว้นแต่จีนกำลังสูญเสียอธิปไตยของไต้หวันเท่านั้นเอง ดังนั้นนะครับยุทธศาสตร์ของจีน ในการยึดไต้หวันเนี่ยก็คือการปิดล้อมเกาะไต้หวันนะไม่ ให้นะไต้หวันเนี่ยสามารถนะครับนะนำเรือนำเครื่องบินนะอะไรเนี่ยนะเข้าออกได้นะยามเกิดสงครามใหญ่ สงครามใหญ่กับใครครับ ก็สงครามใหญ่นะกับผู้ที่หนุนหลังไต้หวันนั่นเองก็คือกลุ่มตะวันตกนะครับที่นำโดยสหรัฐหรือเปล่า ในวันที่เงื่อนไขนั้นบรรลุคือการประกาศเอกราชของไต้หวันก็ดีหรือการที่พวกตะวันตกที่นำโดยสหรัฐเนี่ยสนับสนุนการประกาศเอกราชของไต้หวันก็ดี สงครามใหญ่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่สงครามจีนกับไต้หวันโดยตรง แต่เป็นจีนนะครับกับพวกตะวันตกที่นำโดยสหรัฐนะที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงนะครับถ้ามันกระทบถึงอธิปไตยของไต้หวันนะจีนไม่ยอมแน่นะครับแต่จีนจะทำการปิดล้อมเกาะไต้หวันเหมือนที่ซ้อมรบนั่นแหละครับ นะที่ต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่านะจะต้องรบนะชนะพวกสนับสนุนไต้หวันให้หมดไปไต้หวันก็จะถูกรวมกับจีนไปโดยปริยายนั่นเอง ก็แบบว่าถ้าดูอย่างยุทธศาสตร์ของจีนจริงๆเนี่ยจีนคงไม่ใช้กำลังโดยตรงกับไต้หวันนะครับมันทำให้ไต้หวันเสียหายบอบช้ำนั่นเองแต่ปิดล้อมเกาะไต้หวันแล้วเปิดศึกนะกับผู้ที่หนุนหลังไต้หวันจะเหมาะกว่า ถ้าผลักนะผู้หนุนหลังหายไปไต้หวันก็จะยอมแพ้เองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ